สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นป .3 ครูอุ่นใจจิตมุ่งค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆเรามาพบกันอีกแล้ว วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์นะคะ วันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว เดี๋ยวเด็กๆก็ได้หยุดพักผ่อน2วันเสาร์อาทิตย์นะคะ เวลาหยุดพักผ่อนก็พยายามใช้เวลาในการทบทวนบทเรียนบ้างนะลูกนะโดยเฉพาะภาษาอังกฤษ เด็กๆต้องท่องคำศัพท์ต้องอ่านที่เรียนไปแล้ว อย่างเช่นเมื่อวานเราเรียนเรื่องของการใช้คำถามถามเกี่ยวกับเวลาใช่ไหมคะ เราอยากทราบเวลา เพราะเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ จะทำให้เราไม่พลาดโอกาสนะคะ ไปไหนมาไหนเราต้องรู้จักเป็นคนตรงต่อเวลานะคะเวลาเราอยากทราบเวลาเราจะทำยังไงคะถามเราจะใช้ประโยคคำถามถามว่าทวนกันหน่อย What time is it ถูกต้องอย่างเช่น รูปนาฬิกาข้างล่างนี้ถ้าเราอยากทราบเราเห็นนาฬิกาเราอยากรู้ตอนนี้เป็นเวลาอะไร ถามว่า What time is it พอถามแล้วได้คำตอบว่า It's 7 o'clock เก่งมากค่ะ เพราะเข็มสั้นชี้เลข 7 เข็มยาวตรงเลข 12 เลยก็ชั่วโมงเต็ม It's 7 o'clock โอเค แสดงว่าเด็กๆก็เข้าใจเรื่องเวลาแล้วนะคะพยายามไปฝึกนะ ฝึกพูดฝึกถาม เด็กจะได้เก่งแล้วก็พยายามหัดเขียนตอบ แต่นักเรียนสร้างเวลาเองก็ได้ลูกทำนาฬิกาแล้วใส่เข็มใส่ตัวเลขลงไปแล้วก็ใช้คำถามถามลองฝึกทำดูนะคะ จะได้เก่งต่อไปวันนี้เด็กๆก็จะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านจับใจความวันนี้วันศุกร์แล้ว จะได้มีความสุขนะคะ ไม่ยากมากวันนี้ เป็นเรื่องของการอ่าน เด็กๆก็ต้องฝึกประโยค ฝึกการอ่านอ่านแล้วต้องแปลความหมายจับใจความนะคะ เราอ่านอย่างเดียวเราก็จะไม่รู้เรื่อง เพราะว่าในสตอรี่เนี่ยเขาจะพูดเรื่องราว เขาจะอธิบายบอกนะคะ ถึงความสำคัญในเรื่องว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะคะ แล้วตัวละครแต่ละตัวที่ในเรื่องราวนี้เขาไปทำอะไรที่ไหนยังไงเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราอ่านแล้วเราก็ต้องรู้จักแปลความนะคะ เราจะได้เข้า นะคะ เมื่อเราเข้าใจแล้วก็พูดคุยกันได้ตอบคำถามกันได้รู้เรื่องถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคะ อยู่ในชีตของนักเรียนนะคะ หน้า 33 นะคะ นักเรียนหยิบชีตขึ้นมาลูก เปิดหน้า 33 นักเรียนจะเห็น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ my uncle เห็นไหมคะ มีผู้ชายยืนอยู่แล้วใส่ ยูนิฟอร์มด้วยคือเครื่องแบบที่ทำงานของเขาสังเกตซิเป็นเครื่องแบบของอะไร My uncle uncle คือใครลูกคุณลุง เขาก็จะเล่าเรื่องนะคะของคุณลุงคนนี้ให้ฟัง เพราะฉะนั้นเดี๋ยว นักเรียนฟังคุณครูอ่านหนึ่งเที่ยว แล้วนักเรียนก็ อ่าน ไปพร้อมกันนะคะ อีกเที่ยวหนึ่งเป็นสองเที่ยวนะคะ จากนั้นเรามาช่วยกันแปลความหมาย โอเคไหมคะ มีทั้งหมด 5 บรรทัด จากเนื้อเรื่อง My Uncle เปิดหรือยังคะ เจอหรือยังคะคุณครูเจอแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วของเด็กๆอยู่ในชีต หน้า 33 ค่ะ ขึ้นมายังลูก โอเคนะ ถ้าขึ้นมาแล้วเด็กๆเอาไม้บรรทัดวางเลย หรือเอาดินสอชี้ตามนะคะ เวลาคุณครูอ่าน โอเคนะคะ พร้อมนะ คุณครูจะเริ่มอ่านนะคะ My uncle is a doctor. My uncle is a doctor. ประโยคต่อไปนะคะ His name is Nadej. His name is Nadej. He is in Bangkok. He is in Bangkok. Bangkok is the capital of Thailand. Bangkok is the capital of Thailand. He has a house. He has a house. He likes it very much. He likes it very much. His house is big. His house is big and beautiful. And beautiful. It has 7 rooms. It has 7 rooms. There are 3 bedrooms. There are 3 bedrooms. 2 bathrooms. 1 living room and 1 kitchen.
Today is Monday. Today is Monday. It is 7 o'clock now. It is 7 o'clock now. He is not staying at home. He is not staying at home. He is going to work by subway. He is going to work by subway. ก็จบหนึ่งเที่ยวที่คุณครูอ่านให้เด็กๆฟังแต่ละประโยคนะคะทีนี้ นักเรียนก็ต้อง อ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ฝึกนะคะ ถ้าเด็กๆฝึกทุกครั้งที่มีการอ่านนักเรียนก็จะอ่านได้แล้วยิ่งไปทบทวนนะคะ ลองไปฝึกอ่านเอง นักเรียนก็จะได้ มีความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ พอเราเห็นเราก็จะรู้เลยคำนี้อ่านว่าอะไรคำนี้อ่านว่าอะไร เด็กก็จะเก่งนะคะ เดี๋ยวเราอ่าน พร้อมกันหนึ่งเที่ยวแล้วเราจะมาช่วยกันแปลความแล้วบันทึก ลงใน แบบฝึกที่แปลความด้านล่างนะคะโอเค พร้อมค่ะ My uncle is a doctor. My uncle is a doctor. His name is Nadech. His name is Nadech. He is in Bangkok. He is in Bangkok. Bangkok is the capital of Thailand. He has a house. He likes it very much. His house is big and beautiful. It has 7 rooms. There are 3 bedrooms, 2 bathrooms, 1 living room, and 1 kitchen. Today is Monday. It is 7 o'clock now. It is 7 o'clock now. อ้าวของนักเรียน นักเรียนดูหน่อยลูก ตรงนี้ของนักเรียน is มันพิมพ์มาผิดไหม มันเป็น si หรือ is ถ้าเป็น si นักเรียนขีดแล้วแก้ให้คุณครูหน่อยนะคะ เป็น is is นะ It is 7 o'clock now.
It is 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 นะคะเอาดินสอขีดแก้ให้คุณครูด้วยนะคะ is is. It is 7 o'clock now. He is not staying at home. He is going to work by subway. เห็นไหมคะคำว่า is ต้อง is is นะลูกจบเรียบร้อยมาช่วยกันแปล แบบบันทึก เห็นไหมคะ แบบบันทึกเรื่องที่อ่านก็คือเรื่องของ my uncle นักเรียนช่วยกันแปลนะคะ ใจความสำคัญของเรื่อง เขาบอก my uncle is a doctor. My uncle คือใครคะเขาให้มาแล้ว ลุงของฉัน My uncle ลุงของฉัน is เป็น ลุงของฉันเป็นอะไรคะ a doctor นักเรียนว่าเป็นอะไรลูก a doctor นักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะ เป็นหมอ ลุงของฉันเป็นหมอ My uncle is a doctor. ต่อไปนะคะ ประโยคที่สอง His name is ณเดชน์ His name is ณเดชน์เขาชื่อณเดชน์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปประโยคที่สามค่ะ He is in Bangkok. He เขา He is in เขาอยู่ในอะไรคะ Bangkok กรุงเทพ นักเรียนก็เขียนกรุงเทพเติมลงไป เขาบอกว่า Bangkok กรุงเทพนะคะ Bangkok is the capital กรุงเทพเป็นอะไร The capital capital เป็นกรุงเทพเป็นอะไรคะ of Thailand เป็นอะไรของประเทศไทย เป็นเมืองหลวง capital แปลว่า เมืองหลวงนะคะ Bangkok is the capital of Thailand กรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย ต่อไปนะคะ He has a house. He has a house. บ้านของเขา เขาบอกว่าเขามีบ้านใช่ไหม He has a house แล้วก็ he like very much เขารักหรือชอบมันมากเลย ต่อไป His house บ้านของเขาเป็นยังไงลูก Is big.
His house is big บ้านของเขาหลังเป็นยังไงคะ big ใหญ่ถูกต้อง นักเรียนก็เติมใหญ่ลงไป big B I G big นี่แหละค่ะ แคำ adjective ที่เราเรียนไปแล้ว His house is big and แปลว่า และเป็นยังไง beautiful His house is big บ้านของเขาหลังใหญ่ and และ beautiful นอกจากใหญ่แล้วมันเป็นยังไงด้วยคะ และสวย beautiful สวยนักเรียนก็บันทึกใส่ลงไป ต่อไปนะคะ It has seven rooms. It has seven rooms. มีทั้งหมดกี่ห้องคะ Seven rooms 7ห้อง ต่อไปนะคะ There are three bedrooms. There are three bedrooms. มีกี่ห้องคะ ห้องนอนมีกี่ห้อง 3 ห้อง นักเรียนก็ใส่ห้องนอน bedroom 3 ห้องนะ three bedroom มีห้องนอน 3 ห้อง ต่อไป two bathroom bathroom คือห้องน้ำ ห้องน้ำกี่ห้องคะ นักเรียนก็เติมลงไป two bathroom ห้องน้ำ 2 ห้อง แล้วก็ one living room ห้องนั่งเล่น 1 ห้อง and และ one kitchen คืออะไรคะ kitchen ห้องครัว 1 ห้อง ก็รวมทั้งหมดก็ครบ 7 ห้องเห็นไหมคะ มีห้องนั่งเล่น 1 ห้อง and one kitchen ก็คือห้องครัว 1 ห้อง Today วันนี้ Today is Monday วันนี้เป็นวันจันทร์ Today is Monday วันนี้เป็นวันจันทร์ It is 7 o'clock now ขณะนี้เป็นเวลาเท่าไหร่คะเราเรียนเรื่องเวลาไปแล้วเห็นไหมชั่วโมงเต็ม o'clock เป็นเวลา 7 นาฬิกาถูกต้องลูกเขียนลงไป นักเรียนแก้ it is ให้ครูด้วยนะคะ ถ้ามันเป็น s กับ i สลับกันนะคะ ต้องเป็น is นะลูกขีดค่าในชีทให้ครูด้วยแล้วเขียนลงไปใหม่ is is it is 7 o'clock now.
ต่อไปค่ะ He is not staying at home. He is not staying at home ประโยคอะไรคะ not ปฏิเสธเขาไม่ได้อยู่ที่บ้าน เขาไม่ได้พักอยู่ที่บ้าน He is not staying พัก at home. He is not ก็คือประโยคปฏิเสธเขาไม่ได้พักอยู่ที่บ้าน home ต่อไปประโยคสุดท้ายค่ะ He is going to work. He is going to work. เขาไม่ได้พักอยู่ที่บ้าน แต่เขาเป็นยังไงคะ He is going to work เขาไปทำงาน He is going to work เขาจะไปทำงาน by เราเรียนเรื่องยานพาหนะแล้ว by โดยอะไรคะ ยานพาหนะ subway subway ก็คือ รถไฟใต้ดินนั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็คือใจความสำคัญของเนื้อเรื่องเราลองมาอ่านพร้อมกันซิแปลได้ใจความว่ายังไงคะ ลุงของฉันเป็นคุณหมอชื่อณเดชน์ใช่ไหมเขาอยู่ในกรุงเทพ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย เขามีบ้านหนึ่งหลังและเขาก็ชอบมันมาก บ้านของเขาหลังใหญ่และก็สวย มีทั้งหมด7ห้อง คือ ห้องนอน3ห้อง ห้องน้ำ2ห้อง ห้องนั่งเล่น1ห้อง และห้องครัวอีก1ห้อง วันนี้เป็นวันจันทร์ และขณะนี้ก็เป็นเวลา 7 นาฬิกา นักเรียนอย่าลืมแก้ is ให้คุณครูด้วยนะคะ เอาดินสอขีดเลย แล้วก็เขียนลงไป I S is นะคะขณะนี้เป็นเวลา 7 นาฬิกา เขาไม่ได้พักอยู่ที่บ้าน is not เป็นประโยคปฏิเสธไม่ เขาไม่ได้พักอยู่ที่บ้าน He is going to work เขากำลังจะไปทำงาน เขาจะไปทำงาน by โดย รถไฟใต้ดิน subway โอเคค่ะ นักเรียนได้อ่านแล้วก็ได้แปลจับใจความแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยเราฝึก พอมีเนื้อเรื่องมา มีข้อความมา มี story มาฝึกอ่าน ถ้าเด็กๆไม่รู้คำศัพท์ อย่างเช่น capital เงี้ย เด็กๆไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ควรทำยังไงลูก เราก็ไปหาความหมายใน dictionary นะคะ หรือไม่ก็เปิดเน็ตหาความหมายดูนะคะ โอเค นักเรียนก็จะได้ทราบความหมายแล้วก็จะได้เข้าใจในเนื้อเรื่องนะคะ ที่เขานำเสนอนะคะ เหมือนกับเรื่องของ My Uncle เนี่ย เด็กๆก็ได้รู้จักประโยคภาษาอังกฤษแต่ละประโยคแล้วก็ได้แปลความเป็นภาษาไทยทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้วันศุกร์คุณครูก็มีการบ้านให้เด็กๆนะคะ Homework ทำในชีตหน้า 34 ค่ะ เป็นการอ่านเนื้อเรื่องเหมือนกันและตอบคำถามนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องสั้นเล็กๆ แค่ 4 บรรทัดนะคะ อยู่ในชีตหน้า 34 นะลูก นักเรียนไปอ่านเนื้อเรื่อง 4 บรรทัดนี้นะคะ แล้วก็แปลความหมายจับใจความให้ได้ว่า 4 บรรทัดนี้เขาพูดถึงอะไร มีตัวละครอะไรบ้าง แล้วเขาทำอะไรกันนะคะ นักเรียนก็จะได้ไปตอบคำถามที่คุณครูให้นี้ได้นะคะโอเคไหมคะถ้าโอเค อย่าลืมนะ การบ้านทำในชีตนะคะ อยู่หน้า 34 นะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ ให้นักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วส่งคุณครูนะคะ แล้วจะได้พักผ่อนแล้วก็อย่าลืมใช้เวลาว่างบ้างนะคะ อ่านหนังสือท่องคำศัพท์นะคะ ฝึกเขียนฝึกพูดโดยเฉพาะตอนนี้เราได้เรียนรู้เนื้อหาใหม่ๆ เพิ่มเติมขึ้นแล้ว โดยเฉพาะเรื่องเวลา เรื่องประโยคคำถามเห็นไหมคะเรื่องยานพาหนะคำศัพท์ใหม่ๆ เยอะเลยนะคะถ้านักเรียนขยันแล้ว ท่องคำศัพท์ ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกทำ เด็กๆก็จะเก่งขึ้นนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะลูก เราจะได้ทำได้ โอเคนะคะถ้าอย่างนั้นก็ สวัสดีนะคะ ลาไปก่อนนะลูก พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ See you next week. Bye.